สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่ครับแม่มื้อนี้
อันนี้ กำลังว่าสิเฮ็ดข้าวสาก
ครับครับ
ก็เตรียมข้าวสาก
อืม
มื้อนี้เตรียมข้าวสากว่า เพิ่นสิมีบุญ ในบ้านเฮาล่ะ
ครับ ครับ
ทำบุญแจกข้าว ให้ ผู้ล่วงลับ
อ๋อก็คือเตรียมห่อข้าวข้าวต้ม
ข้าวต้มขนม
ครับครับ
จ้ะ
แล้วงวดนี้แม่ฝันแล้วบ่ครับ
กะ คันว่าฝันก็ฝันอยู่ดอกเนาะ
ครับครับเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่แม่ว่าฝันว่าจั่งใด
ก็ฝันว่าพ่อบ้านเพิ่นมา
ครับครับ
พ่อบ้านเพิ่นเสียหลายปีแล้วจ้ะ
ครับครับเพิ่นมาหา
เพิ่นมาหาเพิ่นก็มาดึงขา
ครับครับ
ก็เลยได้คิดคิดว่าในความฝันนั่นเพิ่นสะดุ้งตื่นนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ก็แนวฝันเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาหาเพิ่นก็แต่งโตโก้
ครับครับ
ว่า เพิ่นก็มาถามความสารทุกข์สุขดิบนั่นล่ะ
ครับครับ
ก็ว่า ก็อยู่ได้แน่บ่ได้แน่ล่ะเนาะแนว แม่แม่เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
ครับครับ
แม่เลี้ยงลูกผู้เดียวก็ ก็บอกลูกเที่ยวบอกอยู่ดอก
ครับครับ
ว่าเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ได้
ครับ
ก็เลยว่าเนาะ
ครับ อืม
ก็บอกบอกพ่อบ้านผู้เพิ่นเสียไป
ครับครับ อืม แล้วเพิ่นว่าจั่งใดอีกแม่
เพิ่นก็ว่าไปเบิ่งเลขข้างฝา
อืมครับครับ
เพิ่นก็ว่าไปเบิ่งเลขข้างฝาก็ไปเห็น เลข หยังห้าหนึ่งบ้านเลขที่
ครับ
กับ เจ็ดหนึ่ง
อ๋อ ก็คือแม่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่บ่ครับ
บ่เคยซื้อเลขจักเทื่อเลยกั้นใจซื้อ เสียดายหดเงิน
ครับครับ ครับครับ
เสียดายหดเงิน
ครับ
นี่จ้ะ ก็แม่นว่า
ครับ
อันนี้
ครับ
บ่เคยซื้อเลขจักเทื่อ
ครับ อันนี้ไอ้ท่านผู้ชมครับก็คือคุณแม่ แม่แม่แอนเนาะครับ
จ้ะ
แม่แอนเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นก็ ก็คือเพิ่นคิดฮอดคุณพ่อหลายนะครับ เพิ่นก็สิให้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับครับผมก็แสดงความเสียใจกับแม่นำเด้อแม่เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ให้ให้กำลังใจครับ ก็คือคุณแม่เพิ่นฝันเห็นคุณพ่อมาหาครับ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็มาดึงขาของคุณแม่เนาะแม่เนาะครับ
สะดุ้งตื่นก็เลยได้
ครับ ครับ แล้ว
ก็ว่าเพิ่นบอกเพิ่นก็เอิ้นเข้าไปในบ้าน
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ว่าให้ไปเบิ่งข้างฝา
ครับ ข้างฝาก็เห็นตัวเลขบ่แม่
ก็ไปเห็นตัวเลข
ครับ ก็คือเจ็ด
ก็มันเป็นบ้านเลขที่ เจ้าของอยู่นำ
ครับ ก็คือเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งห้า
กับ หมู่บ้านก็หมู่หมู่บ้านหมู่สิบห้า
อ๋อ บ้านเลขที่แม่นี่บ้านหยังครับ บ้านเลขที่หยัง
บ้านเลขที่สิบห้า
สิบห้าเนาะ
หมู่บ้านสิบห้า
ครับครับ แล้วคุณพ่อที่เพิ่นตอนที่เพิ่นเสียชีวิตนี่เพิ่นอายุเท่าใดครับแม่ ตอนที่เพิ่นเสีย
สี่สิบหกปี
โอ้ ก็คือเพิ่นเสียไปโดนแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับครับ
ตอนนี้แม่บ้านคือคือแม่นี่ก็คือห้าสิบสองปีตอนนี้
อ๋อ
ห้าสิบสองปี
ตอนที่คุณพ่อเพิ่นเสียชีวิตไปนี่คือสี่สี่สิบหกปีเนาะ
สี่สิบหกปี
ครับครับ อันนี้คือลอตเตอรี่ที่คุณแม่ ความฝันของแม่เนาะครับ ที่แม่ซื้อไว้ก็คือ
จ้ะ
เจ็ด
ก็ว่าลูก
เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งห้าตัวที่ว่าคุณพ่อเพิ่นบอกให้ไปเบิ่งอยู่ข้างฝา
ค่ะเพิ่นก็ว่าลูกลำบากนี่
ครับครับ ครับ
กำกำลังออกมาโดยความที่ในในจิตใจออกมาอีหลี
ครับ
เพิ่นห่วงลูกน้อยเพิ่น
ครับ
ลูกน้อยเพิ่นกำลังสิบหกสิบเจ็ดปีกำลังสิเข้าทหาร
อืม
กำลังสิเข้าทหารห่วง
ครับครับ
เพิ่นห่วงลูกน้อยเพิ่นแม่ก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่
ครับครับพอเพิ่นมาเข้าฝันก็เฮาก็คิดฮอดเนาะแม่เนาะ ครับ
แต่ดีที่แต่แม่ยังพยุงได้อยู่
ครับครับ
เบิดซุอย่าง
ครับก็สู้ต่อไปเนาะแม่เนาะผมก็เป็นกำลังใจให้เด้อแม่
ค่ะ
ครับ ครับ ความฝันของคุณแม่ครับท่านผู้ชมครับ อ่า คุณพ่อมาบอกให้คุณแม่ไปเบิ่งเลขอยู่ข้างฝาครับ
ค่ะ
แล้วเลขที่ได้ก็คือเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งห้าครับ แล้วตัวเลขมันก็ตรงกับบ้านเลขที่ของคุณแม่พอดีครับก็คือหนึ่งห้า
กับหมู่หมู่บ้านหมู่หมู่
หมู่สิบห้า
หมู่สิบห้าบ้านเลขที่ก็สิบห้า
ครับ
บัดนี้อายุเจ้าของก็ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองเข้านี่ก็ยังบอก
อ๋อครับ แล้วก็คืออายุของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปก็คือสี่สิบหกเนาะแม่ตอนตอนที่เพิ่นเสียเนาะ
สี่สิบหก สี่สี่สิบห้าย่างสี่สิบหก
อืม ครับก็บ่แน่เด้อแม่ เพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้เนาะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่นเห็นว่าเราลำบากจั่งซี้นะ
จ้า
ครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเนาะแม่ เพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันครับ เพิ่นบอกแค่สองหางก็บ่หลายโตเนาะแม่
ค่ะ
ครับครับ หรือว่าแม่ เพิ่นสิมาขอส่วนบุญนำบ่
ข้าวสากเด้อข้าวสากสิฮอด
เพราะว่าเออว่าเขาสร้างพอดี ครับครับ
ข้าวสากสิฮอดให้ได้ฮอดเบิดซุคนเด้อ
ครับ ครับ
พี่น้องให้ได้โชคได้ลาภกันแม่นผู้ใดซื้อถือกันแม่นว่าซื้อบ่ถือก็อย่าว่ากัน
ครับ ครับ
ซื้อถือก็ให้ให้ร่ำรวยเบิดซุคน
ก็ดี ครับก็ดีใจนำเนาะแม่เนาะ
ดีใจนำเบิดซุคนให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเบิดซุคนนั่นล่ะให้ซื้อถือเบิดซุคน
ครับ ครับ ครับ
เคยบอกเลขคนถือสามโตเจ๋งๆ
อืม แม่ก็เคยบอกถูก
บ่เคยซื้อนี่อดบ่ได้นี่เคยฝันเห็นนี่อันนี้บ่เคยฝันเห็นดน
ครับ ครับ ครับ
กำลังฝันเงินออมๆเงินแห่งอืดๆไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ ก็เลย ก็เลยซื้อไว้
ก็เลยซื้อไว้เขาว่ามันสิเบิดแล้วแหละ
ครับ
เขาจองไว้เขาว่า
อืม
เขาเอานะ
ครับครับ
เจ้าของก็อยากแนวเลี้ยงลูกเนาะ
ครับครับ
หลานอีกสาม
อืม
ลูกผู้ใหญ่ ลูกผู้ใหญ่กับลูก ลูกสามคนมีแต่ลูกสาวมีแต่หลานสาว
ครับครับ
ก็มีแต่มาขอเงินย่า
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ไปขับรถก็บ่ส่งเงินมาจักเทื่อ
ครับ
บัดผู้น้อยก็บ่ได้เฮ็ดงานเดี๋ยวนี้แต่กี้ได้เฮ็ดงานบ่ตั๋วดอก
ครับ ครับ
บ่ได้เฮ็ดงานก็มาอยู่กับแม่ก็ขอเงิน
ครับ ครับ
มื้อละร้อยสิเอามาหม้องใดมื้อละร้อย
ครับ
ผู้แม่สิเอามาหม้องใดต้องไปขายผักขายบักหอยขาย
ครับครับก็บ่แน่เนาะแม่เนาะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่ง
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นความฝันของคุณแม่เนาะครับ
จ้ะ
ครับ เพื่อคุณพ่อเพิ่นมาให้โชค ครับเพิ่นก็เพิ่นก็บอกเลขบ่ต้องตีตัวเลขยากนำเนาะแม่
ค่ะ ที่ว่าที่ว่าฝัน ค่ะ
ครับ คือแม่ไปเบิ่งในข้างฝานี่เห็นชัดเจนเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ซื้อไว้
ครับครับ
ก็ว่าบ้านเลขที่กับหมู่เจ้าของกับอายุเจ้าของมันตรงกันหมดเลย
ครับครับ
ก็เลยได้ซื้อแต่ว่าหมู่เพิ่นมักหาสองกับแล้วแต่เพิ่นเพิ่นบอก
ครับ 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 ครับเอาผมก็ขอบคุณคุณแม่แอดหลาย ๆ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมครับ ครับอ่าคุณแม่ครับอวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับผม
ค่ะคันแม่นเพิ่นโชคหมานก็ให้เพิ่นถือเลขรวยเบอร์ให้เพิ่นได้เงินได้ทองผ่านหนี้ผ่านสินเบิดสุผู้สุคนเด้อ
ครับ สาธุครับ ครับ ผมก็เป็นกำลังใจ
ให้อายุมั่นขวัญยืน
ครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้แม่เด้อแม่เด้อ
จ้า
ครับก็สู้ๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับ
แม่ก็สู้คือกัน
ครับผม